มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดต้มยำตีนไก่ให้แม่กินนะพี่น้อง จะได้กินแบบง่ายๆ ไป ขี้ลงไปจ้ะ ตีนไก่เฮา สวัสดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเจ้วก็สิมาเฮ็ดต้มยำตีนไก่สู่แม่กินเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็เข้ามาสวนเฮาก่อนเนาะ เพื่อสิมาหาหัวสิไคร้แล้วก็หัวข่านั่นเองนะ ไปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันยังถ้าเราเป็นหน่อขึ้นนะพี่น้อง แต่ว่ามัน อันนี้มันขึ้นโคนเนาะ มันเป็นหน่อเก่าแล้วมันขึ้นโคน มีแต่หน่อน้อยๆ หาเปิดเอา เอาได้ไปใส่นะ สาวเจ้วสิต้มน้ำค้างไว้เด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาเอาเล็บตีนมันออกเนาะ เวลากินจะได้กินแบบง่ายๆ มันดังอย่างนี้ เฮาสิต้มนั่นตีนมันก่อนนะจ๊ะ ค่อยแบบ เฮาค่อยมาต้มน้ำแกงมันอีกที ค่อยต้มน้ำยำ เพราะว่าเฮาต้องการแบบต้มให้เอาความคาวให้มันเปื่อยออกก่อนเนาะ ถ้าเฮาต้มไปเลยนะ มันสิเฮ็ดให้ตีนแบบน้ำยำให้มันคาวโพดเนาะ โอ้ เจ้าเห่ายังโล หมาเฮาซ้ายแววมานะพี่น้อง โอ้ เพิ่นเห่าไปแล้ว เพิ่นเห่างัวดอก มานงัว มานแนวจะเป็นตากินอยู่บ่นี่ เออ บ่ลูกคนนั้นก็เหลือลูกคนนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ มีลูกหลายคนประมาณแหละพี่น้องเอ้ย อย่าเอาลูกหลายเด้อพี่น้อง ลำบากแบบนี้แหละ เฮ็ดกินบ่เป็นเฮ็ด เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยเนาะ เดือดได้บ่อยพี่น้อง ปิดไว้เนาะ เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องแกง บ่แม่นเครื่องยำเฮาก่อน ใบมันเฮาก็สิบ่เอาเลยจ้ะ หัวสิไคร้ อาจจะเอาแต่หัวมัน ทุบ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  หัวข่าเฮาเอามาไว้ตั้งแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะหัวมันใหญ่ดี เอามาไว้กินนั้น เฮาเอาไว้ใส่ต้มใส่ยำใส่แกงเนาะ สิผ่าเอา คือแบบเป็นนำผ่าเด้อพี่น้อง ที่มันบ่เข้าอะ เป็นนำผ่าแล้วก็เป็นนำหัวนี่พอ หั่นๆ เฮาสิใส่มะเขือเทศ หมากเล่น บ้านเฮาเอิ้นว่าหมากเล่นเนาะ ผู้ใดก็กินแบบสดๆ นะ สาวเจ้วสิลองกินบ่ เขาว่ากินมะเขือเทศนี่สิได้ผิวพรรณดีเนาะ เฮาก็อยากผิวพรรณดีคือกันพี่น้อง มันบ่ได้ส้ม มันเป็นแบบ มันเลี่ยนๆ มันหวานแบบเลี่ยนๆ น่ะ หน้าตาคือน่ากินแฮง แต่ว่า รสชาติแย่มาก ผู้ใดมักกินมะเขือเทศแบบสดๆ ไผกินได้อะพี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่ ขนาดตำใส่นำส้มตำ ตำบักหุ่ง สาวเจ้วก็ยังบ่กินน่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ข้อยทำใจกินบ่ได้ บีก่อนเนาะ อุ๊ย ขนาดละ ล้างก่อน ล้างก็คงล้างบ่หลายดอก คือแบบ สาวเจ้วบ่มักอย่างหนึ่งเด้อในการกินอันนี้ กินเห็ดเข็มทอง เพราะว่าเวลากินมันน้อยๆ พี่น้อง มันก็สิ เวลาเฮาหยำไปมันสิติดตามซอกแข้วเฮา <laughs> แบบซะเห็นภาพเลย เฮามีคอนอพร้อมจ้ะ แล้วก็กินค่ะ เฮาสิใส่เบิดได้หอม เฮาบ่มีหอมเปรย์เนาะ หอมเปรย์หรือหอมผักชีฝรั่งนั่นเองนะพี่น้อง เฮาบ่มี เฮาสิใส่คนเดียวกัน ส่วนพวกหอมเฮาสิใส่ส่วนนี้เอา ไผได้ไผมีสูตรแนะนำสำหรับเฮ็ดแบบต้มยำตีนไก่ เฮ็ดให้มันรสชาติแบบเข้มข้น เฮ็ดแซ่บบ่พี่น้อง เออ เขาใส่นะพร้อมพี่น้อง ผักอีตู่ปะ ใช่ แม่นพี่น้อง เขาใส่ผักอีตู่พร้อม เออ สาวเจวเห็นตอนแบบเวลาซื้อกินอ่ะ พอเขาก็สิมักใส่พี่น้อง เวลาเขาขายอ่ะ รู้สึกว่ามันหอมดีเนาะ มันหอมผักอีตู่หอมนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาบ่มีเนาะ เรียบร้อยเลยพี่น้องจ้ะ เฮาก็กะทาแค่ว่าตีนไก่เฮาเปื่อยแค่นั้น เฮาค่อยไปเฮ็ดน้ำยำมันเนาะ พี่น้อง เฮาก็สิต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำยำเนาะบัดนี้ คะนอเฮาใส่เพิ่มความนัวเนาะจ้ะ ใส่ไปเลยอันหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ เฮาใส่คะนอรสอันนั้นเนาะ รสหมูสับ บ่ได้ใส่คะนอต้มยำ ก็เป็นหยังพี่น้อง เฮ็ดต้มยำน้ำใส ปะไว้จนมันฟดเนาะ เฮาค่อยใส่ตีนไก่ ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง เสียดายบ่ได้เป็นอันนั้น คะนอแบบต้มยำเนาะ เป็นคะนอหมูสับซะ ต้มยำมาพี่น้อง ใส่ไป ว้า ไฟหุงแล้ว เน้นผักไปหานี่ กินยามใดบ่เคยว่าสิบ่เน้นผัก นี่เป็นคนหรือเป็นงัวคะ ทำไมชอบกินแต่ผัก
ลูกนี่ได้รถมานั่น ลูก
ชิม นัวๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่ง ว้าว ต้มยำตีนไก่ค่ะ เดี๋ยวใส่พริกลงไปก่อนนะจ๊ะ บ่แม่นพริกดิบเด้อพี่น้อง เป็นพริกหาว พริกแห้งเนาะ เพราะว่าพริกดิบยำยังบ่มีนะพี่น้อง เฮามันทะละใหญ่สามารถปลูก ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ อาหารทุกครัวเรือนต้องมี คนลาวต้องมีทุกครัวเรือน ใส่แล้วอะ รสชาติแซ่บ ขาดบ่ได้ ขาดไปเหมือนขาดใจ ใส่ลงไป เฮือนนี้เน้นแป้งนัวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามักนัว ไปเบิดแล้วพี่น้อง ตับไตไส้พุง มักนัวหลาย
โอ้ย มันแล่นใส่
ถ้ามีผักอีตู่พร้อมเพิ่นสิคักเนาะ มันกินน้ำหอมพร้อม บ่แต่เทใส่เทใส่ รสชาติจั่งใด ชิมก่อน ถือว่ารสชาติได้แล้วเนาะ เราก็ใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปจ้ะ มีผักชีฝรั่งแล้วก็ผักอีตู่ว่ามันสิหอมค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดต้มยำแบบเนี้ย เครื่องต้องหลายเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มยำตีนไก่เฮา ปรุงได้จ้ะบัดนี้ ไปกินข้าวกันจ้ะ ตักกันเลยพี่น้องบัดนี้ ว้าว เทน้ำกันบัดนี้ อึ๊บ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน แล้วก็มีแกงหน่อไม้แม่สาวเจียวเพิ่นแกงไว้ตอนเที่ยงเนาะ ของมักสาวเจียวเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันจ้ะบัดนี้ กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง กับต้มยำเนาะ มีสองอัน ลงมือก่อนได้เฮา ลงก่อนพี่น้อง บ่ต้องถามแม่เฮา เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องดอก เฮาเฮ็ดคลิปมา 2 ปีพี่น้องเอ้ย แม่สาวเจียวบ่เคยว่าสิเข้ากล้องนำใดแบบชินจักเทื่อ มีแต่ว่าบ่อยากเข้า อายเพิ่นว่า จะเป็นอายหยัง แกงหน่อไม้พี่น้อง ถ้ากินกับ ซดน้ำรองคอก่อน เอาเบิ่งเนี่ย
อืมธนาคารว่า
ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย